สวัสดีค่ะ มาละค่ะ มาแล้วมาแล้ว วันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ที่โทรมาเปิดไพ่จากประเทศจีน กวางโจวนะคะ คนสวยน่ารักของพี่เปิ้ล แล้วก็อีกท่านหนึ่งจากนราธิวาสนะคะ หนูหนุ่ยสุดสวยและรวยมากใจดีสายเปย์ของนางฟ้า ขอบคุณมากจริงๆ มาค่ะ เราจะมาเข้าประเด็นของเราดีกว่าเนาะ วันนี้นะคะ เราจะทำความรักให้ธาตุน้ำน้ำมีนกรกฎพิจิก เรามาดูความปังของคุณจะสู้ธาตุไฟได้หรือเปล่านะคะ มหากาพย์ความรักธาตุน้ำ หนึ่งถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเกิดปาฏิหาริย์รักใดขึ้นกับคุณบ้าง ธาตุน้ำเป็นธาตุที่มาเปิดไพ่ส่วนตัวเป็นอันดับสองนะคะ ในช่องนางฟ้านะคะ เรามาดูความปังของคุณ ช่องนี้อ่านไพ่แบบโหราศาสตร์ไทยนะคะ ขอเสียงคุณผู้ฟัง สุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีธาตุน้ำหน่อยนะคะว่าเป็นน้ำเดือนไหน มีนกรกฎหรือว่าพิจิกนะคะ <coughs> มาค่ะเรามาดูพลังงานใบแรกว้าว ไม่ต้องพูดเยอะเลยค่ะ Twin Flame ที่รัก คู่เสน่หา คู่รักผูกพันกับคุณข้ามภพข้ามชาติ ใครบางคน คนเก่า คนรักเก่า คนคุยเก่า อยากกลับมาง้อขอโอกาส คุณกับเขา อาจจะเกิดปีจอ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้นะคะ อยากบอกธาตุน้ำว่า เธอ เราเอาเธอออกจากหัวไม่ได้เลย เธอสิงในหัวเราจากวันนั้นที่เราเลิกกันไม่ได้คุยกัน เราคิดถึงเธอทุกวันเลยน้ำมีคนเก่าพร่ำเพ้อพรรณนาอยากง้อขอโอกาส คิดถึงคุณมาก ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้อาจจะเกิดปีจอหรืออาจจะเกิด เป็นชาวธาตุน้ำ เช่นเดียวกับคุณอาจจะเกิดราศีมีน กรกฎพิจิกได้ หรือเขาอาจจะเลิกกับคุณไป หก ชั่วโมง หก วัน หก เดือน หก สัปดาห์ <coughs> บางคนนะคะ หก ปี คนคนนี้ไม่สามารถที่จะ move on ยังคงภาวะพะวงส่องมองคิดถึงฝันถึงคุณเรื่อยๆ มองดูรูปเก่าๆ เรื่องราวความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นกับธาตุน้ำ แล้วก็รู้สึกแบบ อุ๊ย อยากจะแบบถือกุญแจรถ สะบัดขนสตาร์ทรถขับรถมาหามาง้อมาเจอคุณเลยไพ่ Six of Cups ออกมา นั่นหมายความว่าคุณกับเขาเคยเจอกันแล้ว เคยรักกัน เคยผูกพันมี passion ด้านร่างกาย เคยไปบ้านไปมาหาสู่กัน มีพลังงานของคนเก่า ภรรยาสามีเก่า คนในอดีต คิดถึงว้าวุ่น อยากง้อขอโทษ อยากเจอ อยากเคลียร์ อยากปะทะ อยากบอกให้ธาตุน้ำรู้ว่าเธอ เธอช่วยมาเอาตัวเธอเองเนี่ยออกไปจากหัวเราสักทีมันสิงอยู่ในหัวเราตลอดเวลา คนเก่า วู่วาม คิดถึง อยากมาหา อยากพบหน้า อยากขอโอกาสคุณนะคะ เขา Six of Cups คุณกับเขาอาจจะไม่ได้พูดคุยกันหรือพักเบรกความสัมพันธ์กันมีเลขหกอาจจะแบบหายกันไปตั้งแต่เดือนหกหรือเปล่านะคะ ไปต่อค่ะธาตุน้ำ เนี่ยมีคนทางไกล คนเก่า คนในอดีต ทางไกล ต่างประเทศ ทางไกล กำลังจะเดินทางมาง้อขอโอกาสขอโทษ หรือเดินทางมาเจอมาหาคุณ ถ้าเขานะคะเป็นโซนแบบ อยู่คนละจังหวัดคนละภาคคนละประเทศกับคุณ เขาอยากกลับมาขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้ปีจอปีฉลูออกมานะ <coughs> คุณกับเขาอาจจะเกิดปีจอปีฉลูได้ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ ผิดแล้ว ผิดต่อน้ำ รู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณแบบงอนงอแงบอกเลิกจบ move on ตัดสัมพันธ์นั้นมันเป็นความผิดของเขาทั้งหมดเลย ตอนนี้ตื่นรู้ เข้าใจ ไม่ต้องทดสอบอะไรกันอีกแล้วนะคะ ที่ผ่านมาเขาอาจจะมีอีโก้หยิ่งจองหองพองขนทดสอบตัวเองว่า เอ๊ะ ไม่มีคุณมันจะยังไง อยู่ได้ไหม แฮปปี้มีความสุขหรือเปล่า แต่สุดท้ายก็อยู่บ่ได้อยู่บ่ไหว เจ็บหัวใจ คิดถึงคุณ บ้านของคุณ ประเทศของคุณ จังหวัดของคุณ มีชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ปีฉลูอยากเดินทางมาเจอมาหาคิดถึงว้าวุ่นวอแว อยากบอกรัก อยากปะทะ หรืออยากจะลองลงสนามจีบกับธาตุน้ำอีกครั้งหนึ่ง จีบกับคู่แข่งธาตุน้ำอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากรู้จังเลยว่าตอนนี้คุณเปิดใจ คุณให้โอกาสใครเข้ามาหรือยัง คุณแบบ move on จากเขาจริงหรือเปล่า ทำไม ถ้าเป็นเช่นนั้น ทำไมเขายังฝันถึงคุณอยู่ล่ะ เขาบอกว่าการที่เราฝันถึงกันสื่อกันทางจิตวิญญาณ หมายความว่าเธอก็คิดถึงฉัน ฉันก็คิดถึงเธอใครบางคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูอยากง้อขอโอกาสเดินทางมาปะทะมาเคลียร์มาพูดคุย หรือปรึกษาหารือว่าเราจะไปต่อได้ไหมกับความสัมพันธ์นี้นะคะ รอโดนง้อกดกิ่งหน้าบ้าน เปิดประตูง้ออ้อนวอนขอเข้าบ้านเลยนะคะ อารมณ์ของเขาคือเหมือนแบบ ฉันจะนำพาความสุขสบาย การเปย์ซื้อขนมนมเนยมาให้เธอ ทำให้เธอใจอ่งใจอ่อนก็ว่าไป คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่รู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร เขาอาจจะแบบว่าเข้าหาทาง ครอบครัวคุณ คุณพ่อคุณแม่หรือว่าลูกคุณก็ได้ ถ้าคุณกับเขาเป็นชาวธาตุน้ำที่เคยมีลูกด้วยกัน สามีเก่า ภรรยาเก่า คิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ และก็เหมือนแบบหาเวลาหาวิธีที่จะแบบ take action หาคุณด้วยในเดือนธันวาคมนี้มันจะมีการสปาร์คของถ่านไฟเก่าที่มันจะปะทุ มันจะทำให้คุณแบบหวั่นไหวใจระทวยได้หรือเปล่า <coughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เมษสิงห์ธนูเมถุนนะคะ มีบทบาทมีอิทธิพลกับคุณนะคะ <coughs> ไปต่อค่ะธาตุน้ำ ไม่ว่าคุณจะมีใครตอนนี้หรือใครจะมีคุณเขาคนนั้นนะคะ มองว่าเขามีโอกาสเขามีสิทธิ์ เหมือนแบบ คู่แข่งของเขาไม่เท่าไหร่อ่ะ จิ๊บจิ๊บ อารมณ์เหมือนแบบว่าถ้าคุณแบบพยายามที่จะบอกเขาว่าคุณน่ะเปิดใจ มีคนอื่นคุยกับคนอื่นแล้วไปเดทกับคนอื่นแล้วเขาบอกไม่เป็นไรเลย ก็ไปสิ เรามั่นใจว่าเรารู้วิธีเข้าหาเธอรู้วิธีง้อเธอ อาจจะมีคนเก่ามาขิง ขิงใส่คนใหม่ของคุณ อยากจะเอาชนะพิชิตหัวใจ แล้วก็อยากกลับมาเปปนเปื้อ ความเสน่หาหรือเปเงินทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารให้คุณนะคะ เหมือนเขามั่นใจว่าเขาหล่อกว่า เขาเท่กว่า เขารวยกว่า เขารู้จุดอ่อนของคุณ เขารู้ว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไร และเขาอาจจะทำสำเร็จด้วยสินะคะ หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเจ็ด ออกมานะคะ เลขที่มีผลกับคุณกับเขานะคะ มันเป็นสภาวะของรักทางไกลหรือไม่ไม่แน่ใจ แต่ว่าคนคนนี้ ต้องใช้เวลาระยะทางในการที่จะแบบมาพูดมาเคลียร์กับคุณ ก็อาจจะเป็นคนภาคเหนือภาคใต้ ภาคอีสาน คุณอาจจะเป็นคนภาคกลาง หรือบางคน คุณอาจจะดีลกับคนทางไกล ชาวต่างชาติ นักธุรกิจ ดูดิ เขาถือของพลุงพลังอ่ะ ขึ้นเสบียงเกวียนของเขามา ผู้ชายคนนี้อาจจะเกิดปีจอ ปีฉลู จอฉลู ปีชวด ปีกุลได้นะคะ คนที่จะมาไต่หาหัวจามตามหาหัวใจ เพราะว่า จิตวิญญาณของเขา ความเสน่หาข้ามภพข้ามชาติที่เขามีต่อคุณนั้นมันเหลือคณานับเหลือเกินนะคะ ธาตุน้ำ รอการง้อจากคู่ที่แบบตัดคุณไม่ขาด ยังคงมีเรื่องแบบ มีเยื่อใยแห่งสภาวะความพิศวาส เขาฝันถึงคุณทุกคืน เว้นคืนอะ บางวันวันเว้นวัน แต่ว่านอนเมื่อไหร่ก็นึกถึงคุณก่อนนอน อารมณ์แบบนั้นเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณเปิดใจให้คนใหม่ๆไปหรือยัง แต่คนเก่าคนนี้ยังเฝ้าหวังว่าถ้าได้กลับมาแล้วก็รับรองว่าจัดเต็มให้คุณได้รื้อฟื้นอดีตความหลังกับเขาแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ การกลับมาของคนเก่าคู่ในอดีตชาติคู่ที่มีความผูกพันกันเอากันออกจากหัวใจไม่ได้ กลับมาศิโรราบให้คุณถึงหน้าบ้าน หน้าห้องนอน ถึงเตียงนอนเลยนะคะ ขอพลังงานสองใบให้ธาตุน้ำนะคะ <coughs> อาจจะมีใครบางคนพยายามที่จะแบบเปลี่ยนแปลงปรับปรุงตัวเองสวยขึ้นหล่อขึ้นเด็กลงผอมลง รวยขึ้นมีออร่ามากขึ้นเพื่อทำให้คุณรู้สึกดึงดูดต้องการ ใครบางคนเขาจะทำในสิ่งที่คุณชอบต้องการ ในอดีตก็อาจจะแบบอ้วนจุ้มปุ๊กเป็นหมูตอน ตอนนี้มาผอมเพรียวหุ่นผอมเหมือนนางแบบ หน้าใสออร่าเหมือนออกมาจากสปาเลย อารมณ์คือคุณอาจจะแบบหวั่นไหวแล้วก็ให้โอกาสเขา หรือ skill การแบบรวยใจดีเปย์คนคนนี้นะคะ อาจจะทำให้ชาวธาตุน้ำรู้สึกแบบใจอ่อน แล้วก็มีสภาวะความว้าวุ่นที่มันแบบคุณก็ต้องการเขา เขาก็ต้องการคุณ บางคนเขาอาจจะให้ลูก คนในครอบครัวเพื่อนฝูง เป็นตัวเชื่อมในความสัมพันธ์นี้ เขาอาจจะเข้าหาคุณทั้งลูก ทั้งเพื่อน ทั้งครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ หรือบางคนอาจจะไปในสถานที่ที่เคยไปกับคุณนะคะ ส่งรูปส่ง location ให้คุณดูว่าเธอเราอยู่ตรงนี้อยู่ร้านนี้ ร้านโปรดที่เธอชอบกินชอบนั่งชอบถ่ายรูป เธอออกมาหาเราหน่อยสิ หาหลายสิ่งหลายอย่างมาดึงดูดเรียกร้องให้คุณออกมาจากบ้านไปเจอเขานะคะ ระวังคนเจ้าเล่ห์หนึ่งอัตราคนเก่าแฟนเก่าอาจจะใช้อะไรมาล่อให้คุณออกไปเจอไปหาแล้วเขาก็จะมีวิธีในการพิชิตปราบพยศแล้วก็ ให้สานสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้เขาอาจจะเอาขนมร้านอร่อยหรือเอาสิ่งของบางสิ่งที่เคยรับปากกับคุณไว้ว่าจะซื้อให้มาล่อคุณออกจากบ้านจากถ้ำนะคะ คุณจะอยู่ในสภาวะที่แบบเจอสายเปย์ตัวจริงพาเดินทางท่องเที่ยวข้างรักข้างใครเสน่หา หรือคุณอาจจะอยู่ในสภาวะที่แบบคนเก่ากลับมาง้อพร้อมเปย์รวยขึ้นหล่อขึ้นสวยขึ้น ใจดีมากขึ้นแล้วก็ <coughs> เครซี่คุณมากขึ้นนะคะ มันเป็น เหมือนการโดน manipulate การบังคับของพลังงานจักรวาลว่าให้ง้อคุณสิ เปย์คุณสิ ทุ่มเทให้คุณอีกครั้งสิ แล้วคุณจะใจอ่อน แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเชื่อ แล้วก็แบบเข้าข้างคุณ ให้คุณยอมให้เขากลับเข้ามาในชีวิตอีกครั้งหนึ่ง คนเก่าวางแผน หาวิธีเจ้าเล่ห์เพทุบายกลับมาง้อขอโอกาส จะมาปรนเปรอความสุขให้คุณถึงบ้านเลยนะคะ รอเลยค่ะ บ้านคุณอยู่ตรงไหนปักหมุดไว้เลย ถ้าบ้านคุณอยู่กรุงเทพ เขาเหล่านั้นอาจจะเป็นคนต่างจังหวัดเหนืออีสานใต้กลางเข้ามาแบบวู่วาม บางคนถ้าอยู่ในจังหวัดเดียวกัน ใกล้ๆกันก็ขับรถมาง้อปื้ดเดียวจอดด้านข้างรั้วหน้าปากซอย คุณออกมาทำบุญตักบาตรก็ เดินมาเหมือนแบบว่า คุณอาจจะตกใจเซอร์ไพรส์ได้ในการปรากฏตัวของคนคนนี้ทำให้คุณว้าวุ่นเหมือนกันเลยนะคะ ลึกๆคุณกับเขาคงจะคิดถึงกัน แต่ว่าคุณอาจจะมีอีโก้ แล้วก็เหมือนแบบ ตัดใจ move on ไปละ ไม่คิดว่าเขาจะกลับมา แต่คนคนนี้จะกลับมานะคะ คนคนนี้อาจจะมีตัว T ตัว A ตัว R ตัว O W H E L นะคะ M ชื่อนามสกุลคุณกับเขา N Y T นะคะ P ขอพลังงานสองใบให้ธาตุน้ำค่ะ ความรัก ที่มันจบไปแล้วจะโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล manipulate ให้คุณสองคนได้กลับได้กลับมาพร่ำพอด ได้กลับมาเจอกัน เปิดใจเคลียร์หัวใจกัน วันที่เขากับคุณเลิกกันจบกันไป มีเลขหกออกมาซ้ำนะคะ วันที่คุณกับเขาจบกันไปเลิกกันไป จิตวิญญาณของคุณกับเขามันยังผูกพันกันอยู่ มันลืมกันไม่ได้ มีคนคนหนึ่งไปอธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ให้คนคนหนึ่งกลับมาได้ไหม เขาจะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงเป็นคนใหม่ดีขึ้น ไม่เจ้าชู้ ไม่เจ้าเล่ห์ ไม่กะล่อน ไม่หลายใจ ไม่แบบทำตัวงี่เง่านะคะ เขาขอแบบนี้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สถานที่ที่เขาไปขอมา เขาอาจจะไปมูไปขอหรืออธิษฐานอยู่บ้านทุกวันว่าแบบขอให้คุณกลับมาเถอะ ถ้าคุณกลับมายอมคุยกับเขา เปิดใจให้เขา ให้เขาได้พบหน้าได้เจอได้เคลียร์หัวใจกัน เขาจะบอกคุณว่าเขาอ่ะจะไม่เป็นเหมือนเดิมแล้วนะ ขอโอกาสเขาเถอะนะ เขาไม่เคยรักใครเท่าคุณเลย ไม่มีใครแสนดีเอาใจเข้าใจแล้วก็ ตอบโจทย์ชีวิตเขาได้เหมือนคุณเลยนะคะ ดูสิ ไกลแค่ไหนต้องข้ามน้ำข้ามฟ้า ฉันก็จะเดินทางบาก แบบบาก ขี่พายุ ทะลุฟ้ามาหาคุณนะคะ ลุยหิมะ ลุยน้ำท่วมมาหาคุณ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่รักใครรักจริงนะ รักแล้วลืมยาก การกลับมาของเขาคนนี้ อาจจะเป็นตัวคุณที่ไป manifest ร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอ่ะขอให้คนคนนี้กลับมาแล้วเราจะให้โอกาสเขาก็เป็นไปได้นะคะ แต่พลังงานนางฟ้ามองว่าเป็นฝ่ายเขาที่ไป อธิษฐานร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพยายามทำทุกสิ่งอย่างส่องคุณในโซเชียล take action ทำให้คุณรู้ โพสต์เพลง โพสต์รูป โพสต์สถานที่ โพสต์แคปชั่น ทำให้คุณแบบ รู้ว่าเขาสื่อถึงคุณ นี่คือเรื่องราวที่มันจะมาสั่นสะเทือนแผ่นดินไหวในหัวใจอ้าย อ้ายน้ำนะคะ จะมีน้องไฟ น้องไฟ น้องดินเข้ามาสั่นไหวในหัวใจอ้ายน้ำ และถ้าคุณเป็นผู้หญิงธาตุน้ำเข้ามาฟังจะมีหนุ่มใหญ่ สาวใหญ่ธาตุไฟธาตุดินคลั่งรักคลั่งไคล้อยากกลับมาง้อขอโทษขอโอกาสเปย์ ขาดคุณไม่ได้ สิงห์เมธนูนะคะ เมถุน สิงห์เมธนู เมถุนพฤษภ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้อยากทำให้คุณรู้ว่าที่ผ่านมาเขายอมแล้วยอมจำนนฟ้าดินหมดแล้วว่า สุดท้ายคนที่เขารักและต้องการก็คือ คุณน้ำนั่นเองนะคะ สุดยอดเลย ใครบางคนอาจจะบอกว่ารวยขึ้น จากที่เคยเปย์คุณตามใจคุณอาจจะให้คุณมากกว่าเดิมจากเมื่อก่อน เคยให้ตังทีนึงแบบ สองพัน เจอกันครั้งถัดไปอาจจะแบบ หกพัน หกหมื่น ก็ว่าไป ธาตุน้ำเป็นคนมีค่ามีค่าใช้จ่าย บุคคลเหล่านี้รู้เลยรู้ว่าการที่จะง้อขอโอกาสทุ่มเทความรักให้คุณคือต้องเปย์ให้คุณเท่านั้นค่ะ คุณอาจจะบอก ก็ไม่รู้สินางฟ้าถ้าให้เท่าเดิมเราก็ไม่เอานะเสียเวลาชีวิตเราหาเองได้ เขาให้มากกว่าเดิมเป็นสิบเท่าค่ะคุณผู้ฟัง เขารักเสน่หาหมกมุ่น อยากได้ หมั่นไส้คนที่ได้ไปเดทไปดินเนอร์หรือคุยกับคุณ เขาจะกำจัด เขาจะยิงสอยผลัก ดันออกไปทีละคนสองคน เขาจะเป็นที่หนึ่งในหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดือนนี้ มีคนเก่าคนที่ move on หายไปวนเวียนกลับมาหลอย หรือพยายามที่จะแข่งขันเข้ามาพิชิตทุ่มเทเป ทุกสิ่งอย่างเท่าที่จะทำให้คุณได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อีกหนึ่งสำรับดูซิว่าธาตุน้ำเนี่ยจะเปิดใจหรือให้เขาแบบ เข้ามาเป็นธาตุรักอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะคะ มาค่ะ มหากาพย์ความรักธาตุน้ำ หนึ่งถึงสามสิบ ธันวาคมนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเกิดปาฏิหาริย์รักใดขึ้น Three of Wands สามไม้ มีใครบางคนรอฉุดคุณขึ้นรถม้า ฉุดคุณกลับบ้าน รอเฝ้ารอ คนคนนี้นะคะ ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของ Soulmate Twin Flame เชื่อในเซนส์ของตัวเองว่าเขารักคุณขนาดนี้คุณก็ต้องรักเขาบ้างแหละ มีพลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข หนึ่งสามสามหนึ่ง นะคะ จะกลับมาง้อขอโอกาส มอบความสุขแล้วก็รอได้รอเสมอ ที่ผ่านมาเขา ทำตัวนิ่งๆ เงียบๆ สุขุมนุ่มลึกไม่วู่วาม เพราะเขารอที่จะแบบว่าตะปบคุณทีเดียวเลยนะ รอฉุดคุณทีเดียวเลย ถ้าคุณไม่ให้โอกาสไม่เคลียร์ไม่อะไร เขาอาจจะแบบมีการใช้กำลีกำลังนิดนึง แต่เป็นกำลีกำลังด้วยความเสน่หาจู่โจมนะคะ มาดักมารอมาเจอมาเป ทำให้คุณใจอ่อนอยากออกจากบ้านไปหาไปเจอเขาก็เป็นไปได้ ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหนึ่งสามสามหนึ่งสามไม้ธาตุไฟแม่สิงห์ธนูนะคะ อืม สามไม้ไม่พอยังมีสองไม้หนึ่งสามสองสาม คุณกับเขาเป็นคนที่ต่างฝ่ายต่าง ใครง้อก่อนคนนั้นแพ้ ใครทักก่อนคนนั้นแพ้ แต่สุดท้ายก็เป็นเขาที่จะทักหาคุณง้อคุณแพ้แล้วค่ะ ยอมจำนนให้คุณแพ้ทางคุณแล้วค่ะนะคะ เขาจะไม่ปล่อยให้มันล่วงเลยผ่านไปถึงข้ามปีหรอก เขาจะจบ เขาจะเคลียร์ เขาจะแบบให้มันเสร็จในปีหกแปดเนี้ย เดือนธันวาเนี้ย เขากับคุณจะต้องได้เคลียร์ใจกันนะคะ พลังงานไพ่บอกว่าใครบางคนจะขอเคลียร์ใจกับคุณเป็นคนเก่าแฟนเก่า คนที่คุณแบบหันหลังให้เขาแล้ว เขารอ take action หาคุณอยู่ ภายในวันที่ ยี่สิบสาม หรือภายในวันที่สองที่สาม อุ๊ย อาจจะเป็นพรุ่งนี้มะรืนนี้หรือเปล่า เขาจะทักมาโทรมาหรือมาปรากฏตัวหน้าบ้านคุณนะคะ ก็ไม่รู้สิ ความต้องการความเสน่หาที่มีต่อธาตุน้ำมันเยอะเหลือเกินค่ะ มันทำให้เขารู้สึกแบบไม่ไหวแล้ว ทนไม่ไหวรอไม่ไหวแล้ว อกจะแตกตายแล้วนะคะ อารมณ์เหมือนแบบ ความคิดถึงมันจุกอยู่ข้างใน มันอยากจะให้มันแบบพูดสื่อสารทะลักทะล้นออกมาให้คุณได้รู้นะคะ ดูสิ โอ้ มีเอาใบนี้ด้วย เอ้า ไพ่ใบนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไง มี Devil กับ Seven of Cups ไม่ว่าเธอจะเลือกใครน้ำ ให้เธอรู้ไว้ว่าฉันเลือกเธอเสมอนะคะ หนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้จะทำทุกสิ่งอย่างให้คุณกลับมารักเขาหลงเขายอมเขาให้โอกาสเขา เพราะเขาไม่สามารถที่จะแบบให้ใครมาแทนที่คุณได้อีกเลยได้อีกแล้วนะคะ คนคนนี้นะคะ Death and Rebirth ไพ่เชียร์เขาค่ะ ไพ่เชียร์เขา คนคนนี้อาจจะเอาชนะพิชิตหัวใจคุณได้ คนคนนี้อาจจะได้กลับมาด้วยความทุ่มเทที่เขามี ความชัดเจนที่เขามี เดือนนี้เขาจะโน้มตัวลงมาจุมพิตคุณกอดคุณโอบคุณบอกรักคุณ แล้วก็ให้คุณซาบซึ้ง ให้คุณเข้าใจบริบทของความสัมพันธ์ว่าที่เราต้องห่างกันแยกกันพรากจากกัน เพราะว่ามันเป็นเพียงบททดสอบของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาล ตอนนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ต้องทดสอบอะไรแล้ว เขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณแค่ไหนนะคะ โอ้โห เมื่อเขายอมลดอีโก้ คุณจะได้รู้ว่าเขารักคุณ แคร์คุณ หวงหึง แล้วก็ต้องการคุณแค่ไหนขนาดไหนนะคะ ที่สุดเลยจ้ะแม่ แม่น้ำที่สุดเลยนะคะ มันเป็นสภาวะของอะไรที่เป็นของเราอ่ะ มันก็ต้องเป็นของเราแหละ แบบนั้นเลย ใช่ อะไรที่เป็นของคุณเคยเป็นของคุณ มันก็ต้องกลับมาเป็นของคุณ หรือถ้าเขามองว่าคุณเป็นของเขา สุดท้ายคุณก็ต้องกลับไปเป็นของเขาอยู่ดี ไม่ว่าจะห่างกันเนิ่นนาน ทดสอบกันยาวนานหลายเดือนหลายปีแค่ไหน สุดท้ายความรักที่มันผูกกันไว้เป็นด้ายแดง ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ มันไม่สามารถที่จะตัดกันขาดได้สักครั้งสักวันเลย ที่หนึ่งในใจเขาก็คือคุณเสมอนะคะ ไม่รู้ว่าตอนนั้นเราเลิกกันหันหลังให้กันเพราะเหตุไฉนใดเล่า แต่ตอนนั้นน่ะเราจำได้ว่าเรายังรักเธออยู่เลย นี่คือสิ่งที่เขาจะพูดกับคุณนะคะ คุณน้ำ ขอพลังงานสองใบให้ธาตุน้ำค่ะ อืม มีไพ่ไฮโรแฟนต์ มีไพ่เด็กถือถ้วย คนคนนี้นะคะ อาจจะเกิดวันศุกร์ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันศุกร์ได้ ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้ รู้ตัวตื่นรู้จะทำทุกสิ่งอย่างเพื่อคุณ เขาอาจจะเป็นนักบวชนักปฏิบัติ ธรรมะธรรมโม เขาอาจจะเคยบวชเป็นมา บวชเป็นพระ เป็นมหงมหาบวชเณรมาก่อน เมื่อเขาได้รู้คำตอบในหัวใจ เขาอยากบอกว่าคุณเนี่ย <coughs> ยืนหนึ่ง คุณเป็นเด็กดื้อธาตุน้ำในใจเขา ผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงคนนี้อาจจะอายุห้าสิบบวกบวกบวก คุณเป็นเด็กดื้อที่เขายอม ยอมแล้ว ยอมง้อ ยอมลดอีโก้ ทุกวันนี้นะคะ เวลาที่เขาไม่ได้คุยกับคุณ ไม่ได้อยู่กับคุณ ไม่ได้เจอหน้าคุณ เขาใช้ธรรมะเข้าข่ม เขาฟังธรรมะ เขาสวดมนต์ทำสมาธิเดินจงกรม หรือพยายามที่จะแบบปฏิบัติอยู่กับตัวเอง ปลีกวิเวก ไม่ให้ศีลแตกสมาธิแตก แต่ว่าทุกวันทุกครั้งที่คิดถึงคุณ มันก็แตกปุ๊ออกมา มันเป็นความรู้สึกที่มันเหมือนแบบ โอ้ย ในเมื่อมันลืมไม่ได้ มันก็ต้องไปหาไปเจอปะวะ มันก็ต้องสู้สักตั้งหนึ่ง มีใครบางคนนะคะ จิตใจดีสายบุญจะสู้สักตั้งเพื่อได้พิชิตหัวใจทุ่มเทจิตวิญญาณร่างกาย ความเสน่หาคนคนนี้อาจจะเป็นคนรวยใจดีสายเปย์ผู้ใหญ่ อายุ ห้าสิบสอง บวกบวกบวก เข้ามาง้อขอโทษ แล้วก็ทำให้คุณอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเป็นความรักที่มันแบบ ทวินเฟมอะ รักระดับจิตวิญญาณอะ ไม่รู้สิ ทำไมเขาถึงรู้สึกว่ามันเยื่อใย รอยจูบสุดท้าย รอยกอด การได้จับมือกันครั้งสุดท้ายมันยังคงตราตรึงในใจเขามากๆเลย แสดงว่าคุณต้องเป็นชาวธาตุน้ำที่ละมุนโรแมนติกนุ่มนวล หอมฟุ้งเลย คนคนนี้เลยจดจำ จดจำกลิ่นกาย ความนุ่มนิ่ม ความละมุนของคุณได้หมดเลย จำได้ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะ เด็กดื้ออย่างคุณน่ะ มันต้องเจอป๋าอย่างเขามากำลาบปราบพยศนะคะ นี่คือความรักที่มันจะเกิดขึ้นของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ เดี๋ยวขอสองใบสุดท้ายนะคะ จะสามสิบนาทีแล้ว การกลับมาง้อขอโอกาสจากคนที่คุณปล่อยมือหันหลังให้ move on งอนใส่ เขาจะง้อแบบเต็มคาราเบลเลย ดูสิคุณผู้ฟัง Judgment เขาโดน manipulate มาด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลหดหกดาบ ถ้าง้อคุณไม่ได้คือเขาเขาตายตาไม่หลับ เอาตรงๆ ถ้าง้อคุณไม่ได้นะ ชาตินี้ฉันตายตาไม่หลับอ่ะ คือต้องกลับมาได้กอดคุณอีกครั้งหนึ่งดูสิ หกดาบ แปดดาบ สิบหก สิบ สิบหก สิบแปด Judgment สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจ manipulate ให้เขามาสารภาพศิโรราบ บอกคุณว่าเขาไปเจออะไรมาบ้าง เจ็บแค่ไหน ปวดแค่ไหน ทรมานแค่ไหนในวันที่ไม่มีคุณ ขออีกหนึ่งใบ หดหู่แค่ไหน Hangman เนี่ย พลังงานไพ่ไม่โกหก เอ่อ The Tower ในวันที่ไม่มีคุณมีอังคารศุกร์ อังคารศุกร์อาทิตย์พฤหัสออกมานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ manipulate ดลใจให้เขามาสารภาพความผิดความในใจความรู้สึกที่มันมีต่อคุณในวันที่ขาดคุณไปมันเจ็บมันปวดมันทรมานโซมเอ่อซกมกแค่ไหน เขาอาจจะปล่อยตัวโทรมเบื่อแก่เหี่ยว พอแบบนึกถึงคุณก็มี passion มีอารมณ์ มีความต้องการ มันมีความรู้สึกแบบ อุ๊ย หรือว่ามันจะต้องไปกราบขอโทษเลย บางคนนะคะ บางคนนะคะ อาจจะมีใครสักคนหนึ่งแฟนเก่าสามีภรรยา คนรักเก่าเข้ามา กอดคุณร้องไห้แนบตัก คุกเข่าขอโทษ ศิโรราบให้คุณถึงบ้านถึงที่ถึงเตียง โดยที่คุณอึ้งอึ้งงงงว่าฮะ คนอย่างเธอเนี่ยนะ ฉันจะได้เห็นน้ำตาจระเข้ คุณจะได้เห็นน้ำตาจระเข้จากคนคนนี้นะคะ ความในใจที่เขาจะพูดทะลักทะล้นออกมาให้คุณรู้มันจะเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบ คุณจะจับหน้าจับแก้มจับมือแล้วก็ตอบรับเขาว่าโอเคค่ะ ยกโทษให้ค่ะ เริ่มกันใหม่ก็ได้ค่ะ รักเหมือนกันค่ะ นี่คือเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้น ในเดือนธันวานี้ของชาวธาตุน้ำค่อนข้างจะดราม่า แต่ถ้ามันตรงกับใครมันจะตรงเลยนะเธอ รอเลยค่ะ คนเก่าจะง้อขอโอกาสกลับมาพิชิตหัวใจคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอปีนักษัตริย์หกใบที่มีผลกับคุณผู้ฟังชาวธาตุน้ำนะคะ อืม คนที่มีบทบาท มีอิทธิพล มีผลกับคุณ ปีมะแม่ ปีขาน ปีระกา ปีชวด ปีจอ ปีเถาะนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะกลับมาพิชิตหัวใจง้อขอโทษขอโอกาส ทำให้คุณรู้ว่าเขารักคุณแค่ไหนขนาดไหนนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ